ก่อนที่ท่านจะเลื่อนผ่านไป ขอให้หยุดฟังอีกสักครู่หนึ่ง เพราะคำทำนายต่อจากนี้ไม่ได้มาบ่อยๆ และไม่ได้เกิดกับทุกคน ท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้ไม่ได้บังเอิญ แต่เป็นช่วงที่ชะตาชีวิตกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนสำคัญ จากสิ้นปี 2568 ต่อเนื่องถึงต้นปี 2569 หลายคนอาจรู้สึกว่าชีวิตช่วงนี้ติดขัด เหนื่อย ทำดี แต่ยังไม่เห็นผล นั่นเพราะดวงของท่านกำลังถูกเคลียร์เพื่อเปิดทางใหม่ แต่ขอเตือนไว้ก่อน จะผ่านไปได้ดีหรือไม่ ขึ้นอยู่กับว่าท่านรู้ทันสัญญาณนี้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นขอให้ดูคลิปนี้ให้จบจนถึงท้ายคลิป เพราะคำบอกชะตานี้อาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของท่านในปี 2569 ดวงชะตาชาวราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่าง 17 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน ช่วงสิ้นเดือนธันวาคม 2568 ดวงชะตาชาวราศีสิงห์สิ้นเดือนธันวาคม 2568 ถึงต้นปี 2569 ช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ เหนื่อยก่อน รวยที่หลัง ภาพรวมดวงชะตา พลังดวงโดยรวม ปลายปี 2568 จนถึงต้นปี 2569 ถือเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญมากของชาวราศีสิงห์ เป็นจังหวะที่จักรวาลกำลังเคลียร์กรรมเก่าเปิดทางใหม่ หลายคนจะรู้สึกว่าเหนื่อยใจ เหนื่อยกาย เรื่องเก่ากลับมาหลอกหลอน คนเก่าหวนคืน ปัญหาที่คิดว่าจบกลับยังไม่จบ แต่ทั้งหมดนี้ไม่ได้มาเพื่อทำร้ายคุณ มันมาเพื่อบังคับให้คุณตัดสินใจ และเปลี่ยนชีวิตจริงจัง ถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้ ต้นปี 2569 คือช่วงที่ดวงเปิดแรง เหมือนคนที่อั้นลมหายใจมานาน แล้วได้โผล่ขึ้นมาหายใจเต็มปอด การงาน เหนื่อยหนักก่อน ได้ตำแหน่งหรือเงินก้อน ปลายธันวาคม 2568 การงานชาวราศีสิงห์จะอยู่ในสภาพแบกรับภาระมากกว่าคนอื่น ถูกคาดหวังสูง งานที่ไม่ใช่ของตัวเองถูกโยนมาให้ ต้องแก้ปัญหาที่คนอื่นทำพลาด หลายคนรู้สึกว่าทำไมเราต้องรับผิดชอบทุกอย่าง ระวังการปะทะกับหัวหน้า การใช้อารมณ์ตอบโต้ การพูดความจริงแรงเกินไป จำไว้ช่วงนี้พูดให้น้อยทำให้ชัด เพราะผู้ใหญ่กำลังจับตาคุณอยู่เงียบๆ ต้นปี 2569 มกราคมถึงกุมภาพันธ์ ข่าวดีเริ่มมาแบบไม่ทันตั้งตัว มีโอกาสเลื่อนตำแหน่ง ได้โปรเจกต์ใหญ่ มีงานเสริม งานพิเศษ หรือมีคนชวนออกไปทำอะไรใหม่ สำหรับคนทำธุรกิจจะเริ่มเห็นทางรอด ลูกค้ากลับมา เงินเริ่มหมุน คำเตือนสำคัญ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะดวงราศีสิงห์ปีนี้ยิ่งขยับ ยิ่งรวย การเงิน เงินเข้าแบบก้อน แต่ก็มีรายจ่ายหนัก สิ้นปี 2568 การเงินยังไม่นิ่ง มีรายจ่ายกระทันหัน เงินหมุนเร็ว เข้าเร็ว ออกเร็ว บางคนต้องช่วยครอบครัว ระวังการค้ำประกัน การให้ยืมเงิน การลงทุนตามคนอื่นโดยไม่ศึกษา ต้นปี 2569 เงินก้อนเริ่มมา เงินจากงานพิเศษ คอมมิชชั่น โบนัส หรือเงินที่รอมานาน ดวงมีเกณฑ์ได้เงินจากความสามารถไม่ใช่โชคลาภล้วน ใครที่คิดจะเสี่ยง ต้องเสี่ยงแบบมีข้อมูล ความรัก ความจริงจะเปิดเผย ใครใช่จะชัด ใครไม่ใช่จะหาย คนมีคู่ปลายปีจะมีบททดสอบความห่าง ความไม่เข้าใจ เรื่องเงิน เรื่องครอบครัว บางคู่จะทะเลาะหนัก เพราะเก็บความรู้สึกมานาน ถ้าผ่านปลายปีไปได้ ต้นปี 2569 ความสัมพันธ์จะนิ่งขึ้น มีเกณฑ์วางแผนแต่ง อยู่ด้วยกัน ซื้อบ้าน รถ หรือทรัพย์สินร่วมกัน คนโสดปลายปียังไม่ชัด คนคุยเงียบ คนเก่ากลับมา มีคนเข้ามาแต่ยังไม่จริงใจ แต่ต้นปี 2569 จะเจอคนที่โตเป็นผู้ใหญ่ สนับสนุนชีวิตคุณมาแบบจริงจัง คำแนะนำ อย่ารีบ อย่าเหงา แล้วคว้าคน ที่ใช่จะไม่ทำให้คุณสับสน สุขภาพ ระวังความเครียดสะสม ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์คิดเยอะ นอนไม่หลับ ปวดหัว ปวดหลัง ระบบกระเพาะ ลำไส้ ระวังอุบัติเหตุเล็กๆ จากความรีบ ระวังโรคที่เกิดจากความเครียด วิธีแก้ดวง นอนให้พอ ลดคาเฟอีน หาเวลาสงบใจ ดวงเสริม เคล็ดลับพลิกชีวิต สิ่งที่ควรทำ ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง คือหลอดไฟ เทียน น้ำมันตะเกียง ช่วยเหลือคนตกทุกข์ ไหว้พระประจำวันเกิด สีเสริมดวง สีทอง สีส้ม สีแดงเข้ม เลขเด่น 1 4 9 สรุปดวงราศีสิงห์สิ้นปี 68 ถึงต้นปี 69 ปลายปีคือเคลียร์กรรม เคลียร์ใจ ต้นปีคือดวงเปิด งาน เงิน โอกาสมา เหนื่อยจริง แต่คุ้ม ใครไม่ใช่จะหลุด ใครใช่จะอยู่ ชีวิตจะขยับระดับอย่างชัดเจน จำไว้ สิงโตไม่ตายง่ายๆ ยิ่งบาดเจ็บยิ่งแข็งแกร่ง และต้นปี 2569 คือปีที่คนราศีสิงห์ลุกขึ้นยืนอย่างสง่างามอีกครั้ง